เราไม่อย่าง ไม่ใช่ผมถามคุณคุณมีอะไร เล่นไฮโลเหรอ เหรอ ไฮโลตัวไหน ไฮโลตัวไหน ฮะ ใครไปกระตุก Google ภาพผม เด็กพวกนี้เหรอ อ๋อเครื่องจับเท็จลูกเครื่องจับเท็จ เครื่องจับเท็จ เครื่องจับเท็จถ้าพูดผิด มันจะขึ้นไปเตือนเลยนั่นแหละเวลาเพิ่นสอบสวนนะ เวลาเพิ่น พอสระเอ สระอีไม่เอกนอนหนูนะเวลาเพิ่นสอบสวนนะ ห้องไหนแกบอกบัลลังก์ไหน เฉยๆนะ ห้องพิจารณาศาลโลกบัลลังก์ศาลโลก บัลลังก์ศาลโลกจะไม่มีครับครับ ตัดคำว่าบัลลังก์ออกไป ตัดคำว่าบัลลังก์ออกไปนะ ขออนุญาตแป๊บนึง เพื่อนผมเห็นแล้วครับครับ เห็นแล้วพวกเราเห็นแล้วแป๊บนึงนะขออนุญาตแป๊บนึงนะ ล่าสุด ตัวนั้นแหละ เห็นแล้วครับครับ คือ เพื่อนผมคนไหนเดี๋ยวก่อน คนใดคนหนึ่งนี่แหละเดี๋ยวคุยกับตัวนี้ก่อน ผมคุยกับผมครับภาพ คนใดคนหนึ่งนี่แหละ วันนั้นครับครับ มันนั่งเหลือตาเดียวครับครับนั่งเหลือตาเดียวนั่งสมาธิเหลือตาเดียว นั่งสมาธิเหลือตาเดียวเดี๋ยวผมเข้าห้องน้ำก่อน ขอ อนุญาตก่อนครับครับยกมือเลยเนาะเป็นบ้าปะ ตอนกลางคืนครับครับ เราไล่เช็คนะเนาะ ไล่คนไล่เช็คสั่งกันตลอดเด้อเวลาไปเวลามา เขาเอื้อนคดียังไงสิว่า คดีวัดใจล่ะ ก้าวให้ตายเลยครับเนี่ย นอนอยู่น้ำกัน กะเอาให้ตายครับครับ กะเอาให้ตาย เอารูปภาพออกมา รูปภาพ ไล่เรียงออกมาเลยที่ถ่ายภาพออกไปเลย แต่ตัวผีแดงๆนะล็อกนิ้วไว้แล้ว ตอนขับมอเตอร์ไซค์นะ ถ้าเจอผู้หญิงที่ เป็นภรรยาเดี๋ยวแป๊บนึงต้องไปพูดครับต้องไปพูด พอดีหา ฝรั่งให้ คนไทยเยอะ ไม่ต้องไปเสนอเพิ่น ไม่ต้องไปเสนอเพิ่นลูกนั่นแหละไม่ต้องไปเสนอเพิ่น พอดีหาฝรั่ง ให้ ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกูไล่เรียงก่อน หา ผู้หญิงไทยครับครับผู้หญิงไทยให้ ฝรั่งด้วยครับครับ บางทีแกอยากได้สาวบริสุทธิ์ สาวบริสุทธิ์ที่ผมเคยคุยแล้วครับครับ ไม่เหมือนกับใน Facebook บางกลุ่มครับครับที่ออกเดทในลักษณะนี้นะแป๊บนึงนะ สาวบริสุทธิ์ครับคือ สาวบริสุทธิ์ครับครับ สาวบริสุทธิ์คือ ไม่มีการ ออกเดทตัวนี้เดท เดท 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 เดทก็คือ อำนาจ เดทตัวนี้ก็คือเดทสมอเลตาย ออกเดทก็คือ ฟันแล้วทิ้งไม่เอาครับครับก็คือ รักจริงหวังแต่งครับ สาวบริสุทธิ์คืออยู่ในระเบียบเรียบร้อยครับ เหมือนกับผ้าพับไว้ก็คือ ฝรั่งคนใดก็ได้ครับครับ บางทีเพิ่นอยากจะไปทำงานที่ เอาไปทำงานที่ สถานทูต ที่ใดที่หนึ่งของ ฝรั่งครับครับ แล้วสมมติเรากันนั่งลง เดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตแป๊บนึงนะ คันศีรษะครับ สาบานตนก่อนนะครับครับ ผมสาบานตนก่อนนี่ครับครับ ก่อนที่ผมสิรับ ตัดสินศาลโลก หรือพิจารณาศาลโลก เบื้องนี้นะครับ มือผมดีนะ มันจะมีคนกดไปเป็นนิ้วมือผมนั่นแหละแล้วผมก็จะขยับเข้ามา เข้าใจไหม นะครับเด้อ พากันจื้อไว้ดีๆเด้อเกี่ยวกับศาลโลก ไม่มีบัลลังก์ครับจะเป็นห้องพิจารณาครับ ห้องพิจารณาศาลโลกห้องพิจารณาศาลโลกเด้อ ตัดสินมาหลายคนแล้วครับฝรั่งครับ ชาวต่างชาติเด้อ เดี๋ยวไปเล่นนะลูกเอ้ย เดี๋ยวไปเล่นมันได้ตัวนี้นะ เพราะว่าพอสักสาบานตนแล้วจะไม่พูดเท็จเข้าใจไหม จะไม่พูดเท็จ เพราะว่าบางที เขาเอื้อนว่าคดีหยังจะรู้จักว่าล่ะ คดีหยัง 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 คดีไหน ท่านพ่อซักสิกล้าบ่ละ กล้าปลด คนซื้อ คนที่ชื่อ เนลสัน เมนโดลา หรือ ต่อไปแหละครับ นาย บัน คีมูลครับ มูลตัวนี้คือขี่แหละครับ ขี่คากูแล้วครับ ขี่คากูแล้วรูปภาพกูแล้วแผลเป็น เพราะผู้หญิงอยู่ตรงจุดนี้ครับครับแล้วทีนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะสอบสวนคดีนี้ก่อนนะ เอาแผลเป็นผมขึ้นมาก่อน คนไหนที่โดนผู้หญิงกระทำแล้วทีนี้โดน ตัวใดตัวหนึ่งทั่วโลกออกมาเลยนั่นแหละ แต่ผมจะพิจารณาพรุ่งนี้นะ ทั่วโลกเลยครับที่ไม่เป็นธรรม นะ